สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Wilds นะครับวิดีโอนี้เรามาต่อกันกับช่วงอัปเดต TU2 นะครับเป็น quest ของทาง Seregios นะฮะมาเริ่มกันที่นิ้วจากหมู่บ้านคูนาฟ่านะครับอันนี้ quest นี้ผมสามารถเข้าถึงได้ตั้งแต่เปิดเกมเลยนะ ผมเลยไม่รู้ว่า Quality Qualify มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะน่าจะอยู่ที่ HR สามสิบเอ็ด หรือ ห้าสิบเอ็ด นะฮะดูเหมือนน้องกำลังกัดกุ้มใจอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะอัปเดตคราวก่อนเนี่ยก็จะเห็นไปแล้วว่ามีเด็กๆอยู่ใน teaser ด้วยนะนั่นกลายเป็นว่าเหมือนกับน่าจะเป็นเรื่องราวของเด็กๆเล่นซนอะไรสักอย่างแล้วไปเจอ monster เข้าหรือเปล่านะ
What did you want to talk about, Nebby? Don't worry, I promise no one will be mad.
นาบี้เห รอผมอ่านเป็นนิ้วเฉยเลย
And the hunter here is going to help make whatever's bothering you better.
Well, Nemo and Funo said they're going to do the Sacred Riders trial, so they... They went up to the plateau all alone! Even though we were told not to because of the strange monster.
Strange Monster นะ
There have been sighting reports of an unknown monster around the village lately.
อ้าวแล้วมึงก็ยังซนไป
The grown-ups said the monster was chasing after the Sacred. But Nemo said he wasn't scared. I didn't want him angry at me, and...
ไม่กลัวแต่มึง
Does anyone else know about this, Nebby?
โดนกินก็คือไม่มีใครสนใจนะ
Yeah, Nona does. She just left on her Sacred.
Thank you for telling us. We'll go make sure everyone is all right. You wait right here.
Nebby, what's wrong, child?
Nana, can we leave Nebby here in your care? We need to head for the plateau as soon as possible.
Go on then. I'll watch.
Let's go.
อืมก็บอกผู้ปกครองให้เตรียมไม้แขวนเสื้อไว้รอได้เลยนะครับจะได้ไปหวดตูดไอเด็กเวรสองตัวนี้นะครับ
We will stride the wind and soar like the great bird Samult!
Let's fly!
เด็กเปรตของแท้ นะครับ
Guys, wait! You can't do the trial by yourselves! We are full-fledged Sacred Riders!
And we're gonna glide from here and prove it!
But I heard that a strange monster has been spotted around here. I know how scary they are. We have to go back.
Uh, yeah, but...
Hmm.
Huh?
It's the Travelers!
แค่ดูทรงก็รู้แล้วว่าแว้นนะฮะ เพราะงั้น รบกวนรีบกลับบ้านไปให้พ่อแม่มึงเอาไม้แขวนเสื้อตีตูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
Everyone, it is safe here. Let's head back home.
ตอนแรกผมก็สงสัยนะ เอ๊ะ ไอ้วุฒวุฒตัวนี้มันมาทำไมวะในเมืองในทะเลทรายแบบนี้ อ๋อแมวผมนี่เอง <laughs> เหี้ยผมลืม ฟักมากเลย เออ นั่นแหละ สมควรแล้วแหละ มึงต้องรับผิดชอบการตายของ Seikret ตัวนี้
It's Seregios!
ไอเด็กเปรตสองตัว
No! It's taking her!
เดี๋ยว มึงก็จะ what
Don't!
โนนะ
I have these two.
ยัง
You take care of Nona and the Seregios.
Got it.
อ่ายาฮีมป่ะ ที่เป็นพี่เขานะ รบกวนเตรียมไม้แขวนเสื้อรอไว้เลยฮะ
Nona, be careful!
หวดตูดพวกมันให้หมดแล้ว เดี๋ยวนะ ผมจะ gliding ทำไมเนี่ย ไม่จำเป็น
The sacred!
โอ้แม่ง ความเด็กเปรตนี้
Nona!
โอ้โห เราฮิวมาแล้ว โอ้แมว เราฮิวมาได้ด้วยเจ๋งว่ะ โอ้ย shit โอ้ นี่เราล่อตีนสินะ
You're something else, kid. Now get these sacreds back home.
ไปเลยมึงกลับไปโดนพี่มเคี้ยนตูดได้เลย เอ่อ เอาจริงแล้วนี่เป็นการจากลาไม่ดิ ไม่ได้พบกันไม่นานนี้นะครับ เพราะว่าเอาจริงแล้ว Seregios ก็ผมเล่นใน Monster Hunter Rise เนาะ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นมัน เหมือนกับมันร้ายกาจเพราะมันมี bleeding ป่ะ จากการโจมตีต่างๆของมันนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในภาคนี้มันจะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าสู้กันในซอกแบบนี้ค่อนข้างจะ โอ้ my god แม่ง แม่งสะบัดตัวนิดนึงมันก็โดนแล้วปะวะเฮียโอ้ย นี่ไง ใช่จริงด้วย สถานะเมื่อกี้อ๋อเดี๋ยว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 ลืม ปรับเป็นยา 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 อย่าเพิ่งสไลด์กู
I've sent the other two back safely. For the safety of the nearby settlement, the guild authorizes you to slay that Seregios.
มึงบิน ดิไอ้เหี้ย ไอ้ห่าอย่ามาบินตอนที่กูชักอาวุธวอยรำคาญ
Understood.
นี่ไงติด reading แล้วเนี่ย fuck ผมจะเป็นจะต้องอยู่นิ่งๆไหม ไม่เกี่ยวหรือเกี่ยววะ มันลดสองละโอ้ย มึงลงมานี่อย่างนี้แหละ กูเบื่อกับมึงเต็มทนละเอ๊ะผมทำอะไรผมจะหายวะ จำไม่ได้แล้ว แล้วผมไม่ต้องการติดสถานะฮะนี่ ว้าย ผมไม่ได้สักเกตเลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็นับถอยหลัง เดี๋ยวมันก็ไม่นับถอยหลังคืออะไรวะ จำไม่ได้เลยว่ามันสถานะมันเป็นยังไงกันแน่ เอ๊ะ แถวนี้เหมือนมีหินป่ะ ไม่ทันละ มันบินผ่านไปละ แต่ว่ามันเลือกฉากเปิดตัวแปลกๆไงไม่รู้นะ ผมมีความรู้สึกว่า เริ่มมาสู้ในนั้นมันดูแบบ แหม ยังไงก็ไม่รู้สิ ควรจะสู้ที่โล่งกว่านี้นิดนึง
I gathered some materials.
What มึงหลบ Y F ได้เหรอ Oh, I'm so tired with this shit. คายตัวเหี้ยนี่จริงอะไรมันแตก โอ้มันตีไก่ไฟ เดี๋ยวว่าไม่ วาย ไม่ต้องมาตีกูด้วยคนขอร้อง เมื่อกี้ผมต้องผมสามารถกดปุ่ม O ได้ด้วยอะไรวะ What โอ้ dodge baby โอ้ย มึง มึงจะลงพื้นกี่โมง อันนี้กินยาเต็มโควต้าจ้า โอ้ my god ขอตีหน้าหน่อยดิ อย่าดอดอย่าผมว่าผมไม่ได้เฮมเบรกช้าเลยนะ แม่ง แม่งหลบถูกจังหวะจริง ผมละเหนื่อยกับการติด bleeding มาก โอ้ย โอ้โห มึงได้ล้มไม่กี่วิเอง มึงโดน path break พับมึงขึ้นมาเลย ว้าย จังหวะ opening กูหายไปแล้ว โอน แผลที่สี่ โอเค ได้ไปก่อน ก่อนจากได้ไปเกตหนึ่ง
Make sure to grab anything along the way you
มันมีอะไรตกด้วยเหรอ ไม่ทันได้ดู โอ้ มากิน มาหาอะไรกินนี่เอง โอ้ เยี่ยม ขอหางเต็มๆงานนี้ เหมือนจะไปโดนขาแทน ไปหงอนมันได้ไหม เย่ ได้มาแล้ว อือ ไปถึงหางไหม ไม่ถึง โอเค ผมไปหาวายแล้ว เอ้ย วายวายวายอยู่ไหนจ๊ะ มาหน่อยไหม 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 เวลากูอีก เยี่ยมไปเลย ตบวัดไปดูกันหน่อยเยี่ยม โอ้ย เอาหางมา เย่ โจ เอ้ย กระโหลกขึ้นแล้ว เดี๋ยว ผมต้องรีบยิง จังหวะนี้ โดน โอเค เยี่ยม แล้วก็วางแทรปมัน ค่อยมาโดนหน่อยจ้า อ้าย ลุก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  ฮึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็ฮึบอีกหนึ่ง เดี๋ยว มันห้ามจับนี่หว่า มันให้สเล โอ้ย เพิ่งเห็น sorry อย่าเพิ่งจากไป ช่วยอยู่ด้วยกันก่อน ช่วยอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งจากไปเลยเธอ ชินนะฮะ ชิน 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 อย่าเพิ่งไป มา ว้าย โอเค ไปก็ได้ มึง มึงอยากไปไหนก็ไปเลย เดินกูไม่เหลือแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันจะบินไปไหนได้แหละ ขี้เกียจตาม โอเค ไปละ แง่ เอาไม่ตาย เอาไม่จบ Impulsor คืออะไรวะ แล้วก็มันไปแมป โอ้ย โดนขย้ำ ว่าไปจะไวกว่าไหมนะ ยับ ผมยังมีกิลลี่แมนเทลอยู่หรือเปล่าวะ คิดว่ามี มีจริงๆด้วย เราจะแพร้งมันโดยการโยนหินใส่ว่าเดี๋ยวนะ กูจะต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ มันนอนข้างล่างเนี่ย ผมนึกว่านอนข้างบน โอเค เรา โอ จี Monster Hunter ก็ได้นะฮะ กับการแจกระเบิด ผมจะต้องค้างไงวะ โอเค เปี้ยง โอ้ย ครึ่งหลังไม่โดน โดนแต่ครึ่งแรก มันควรจะใกล้ตายมากๆได้แล้ว มึงขย้ำแมวกูเหรอ เย่
Fantastic work.
เอออีกนิดเดียวเองขาดอีกไม่กี่ damage จริง
Kanaka's watching over us. Let's make our way back to Kanaka as well.
ไปดูเด็กสามตัวนั้นโดนเคี่ยนไหมแอร์เบรดโอ้ปุ่งปิ๊งมา เยี่ยม Seregios นี่ผมไม่รู้ว่าไป map ไหนบ้างนะครับ แต่ว่าดูเป็นตัวที่ค่อนข้างจะไม่จำเพาะสักเท่าไหร่นะ อาจจะไป map ไหนก็ได้ ยกเว้น map ออยเวลเบซินอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ไปดูชะตาเราเด็ก สามสี่ ตัวนั้นหน่อย ดืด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 
Children are forbidden from attempting the trial alone.
เนี่ยหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ข้างหลังกูเลยเนี่ย อ่ะหายไปแล้ว
We just wanted to be real secret riders. That way, we could be Zato's hands and help everyone around the village.
อ๋อ เด็กๆอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่นะแหม
Hurry to grow up.
ทำอย่างอื่นที่มึงทำได้สิวะ ไม่ใช่รีบโต
Child, they are made to keep you safe. Alas, people forget the sting of loss.
ทำไมป้าสั่นขนาดนี้ป้าหนาวหรือเปล่าครับ
Pass.
ทำไมป้าตัวสั่นจังเลย
What do we do if we forget, though?
That is why we tell stories. We pass on knowledge of danger.
อ๋อเดี๋ยว
Nona,
ฟังอีป้านี้แล้วผมจะหลับ
Seregios. Are you okay?
She's the reason that Sacred made it home safely.
She glided down from the plateau like she was.
Wow, that means you're an official Sacred Rider, right?
Things only ended well this time.
ก็ยังจะอุตส่าห์ให้ให้มีบทกับไอ้นั่นนะ
Nona, Nemo, Vuno, you are never to do that again. If you insist on breaking any further rules,
เธอจะโดนไม้เรียวหากเธอแหกกฎ
you'll find out why they called me Nana the Howling
โอ้โห นี่คือแบบจงใจเล่นบทโหดสินะ
We're really sorry. We won't do it again.
Good. Lesson learned.
ไม่งั้นจะโดนไม้เรียวป้า นะ เอาจริงๆแล้วการใช้ความรุนแรงกับเด็กไม่เป็นอะไรที่ผมไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ว่าเด็กซนก็คือเด็กซนนะครับ จะต้องมีการสั่งสอนอย่าง proper นะครับ เพื่อให้จดจำอ่ะ จริงๆแล้วมันมี quest รองอีก quest หนึ่งของเจม่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไว้ในส่วน เขาเรียกว่าไงดี เป็นวิดีโอหนึ่งน่าจะ proper กว่านะครับ ก็วิดีโอนี้ขอโฟกัสไปที่ Seregios แทนละกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเป็นวิดีโอรีวิว Armor Set ของทั้งลาเกียแล้วก็ Seregios นะครับ เอามาให้ชมกันใน channel นี้รวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆที่เพิ่มมาใน TU2 ที่น่าสนใจด้วยรวมไปถึง build นะครับ ต้องบอกว่าไงดี พอ ที ยู ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เรามักจะมี build ใหม่ๆ มีเขาเรียกอะไร มีความเป็นไปได้ในการ build set อื่นๆที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็น่าสนใจขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไว้ไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ